คู่แข่งคนต่อไปแบ็คลิสต์หมายเลขสาม โรนันแมคเครียรอนนี่ ประวัตินายรู้จักรอนนี่หรือเปล่ามันเป็นพวกร่ำรวยประสาทที่คิดว่าตัวเองเป็นพวกชาวสลัม แน่ละว่ามันไม่ได้มาจากแถวนั้นรถที่มันขับเนี่ยพ่อแม่มันซื้อให้เป็นของขวัญตอนรับปริญญายังไงก็อย่าโดนหลอกก็แล้วกัน หมอนี่รู้ดีว่าจะขับยังไงถึงจะชนะนายรู้จักโรงเรียนขับรถแข่งที่ไหนบ้างล่ะหมอนี่ผ่านมาหมดแล้วทั้งนั้นแหละ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่อง 7NONZ ณตอนนี้ด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้หรือหลายๆคอนเทนต์ได้ช่องผมให้ได้ดูกันต่อไปเนาะโอเคนะเพื่อนๆกดแล้วกด sub แล้วกดกระดิ่งแล้วพร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go Blacklist หมายเลขสี่ของแบ็คลิสต์ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ นายน่าจะรู้ไว้ว่าในวงการลือว่าเรเซอร์กำลังหัวหดอยู่ ทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องระหว่างนายกับเรเซอร์เป็นเรื่องของนายไม่มีใครอื่น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนายไม่มีอะไรจะต้องกังวลอีกแล้ว เฮ้ยนายรู้ว่าฉันเป็นใคร ดูเหมือนว่าการแข่งรถในเขตนี้จะปั่นป่วนวุ่นวายตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะฉันไม่ถึงนี่มันมีตำรวจเพ่นพ่านอยู่เต็มไปหมดตอนนี้คนที่น่าสงสัยและควรถูกจัดการก็คือนาย แค่อยากจะบอกว่าไม่ใช่คนเดียวหรอกที่คิดแบบนี้นายควรจะระวังตัวไว้ให้ดี นี่ฉันเองนะ ฟังนะฉันรู้ว่านายคุยกับเบรเซอร์อย่าปล่อยให้หมอนั่นทำอะไรนายได้ล่ะเขาแค่กำลังปั่นป่วนนายเท่านั้นแหละฝึกฝีมือเอาไว้นายจัดการเรื่องแข่งส่วนเรื่องอื่นปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเองฉันเตรียมแผนจัดการมันเอาไว้แล้วแล้วเจอกัน เออนี่รอนนี่นะฟังนะฉันไม่สนหรอกว่าพวกนั้นจะพูดถึงนายว่าอย่างไงฉันจะเขี่ยนายให้กระเด็นตกข้างทางไปเลยฉันพร้อมแล้วเมื่อไหร่ก็ว่ามาเลย โอเคพร้อมแล้วสำหรับแบ็คลิสต์หมายเลขสามท้าแข่งครับ แข่ง circuit สองแล้วก็ sprint หนึ่งโอเค มา ว่าไงรอนนี่อืม ทำมาเยอะแล้วเราอ่ะ ฮะ ท้าแข่งอะไรแข่งปากดีหรอ เดี๋ยวต้องหาวิธีสั่งสอนซะหน่อยแล้ว เออ ให้มันยังรู้ไป ว่าเป็นยังไงฮะ โอเคถือว่ายังได้อยู่ เสียงอาจจะแบบเปลี่ยนนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นหวัดนะฮะยังไม่ดี ขออภัยด้วย โอเค ค่อยๆหลบครับ ใส่เต็มแม็กเลย โอ้โหรอนนี่มันก็แบบชี้ขึ้นมาเลย อะไรวะนะ เดี๋ยวเฮ้ยแซงง่ายๆเลยเหรอเกินไปเปล่าเราอะ เบียดอีกด้วยโอ้ ดิฟครับตอนนี้ ใส่แบบนาฬิกา ทำอะไรเราไม่ได้ เรามีผาด สีแดงที่เรานำไปแต่งมาแล้วน่าจะแรง เขาคงแบบนิ่มๆ เออ หลายคนก็ถามว่าพี่พี่โหลดไหนอ่า มันไม่มีลิงก์โหลดครับ ถ้าคุณอยากได้เวอร์ชันภาษาไทย ง่ายๆซื้อแผ่นแท้ครับ เออแผ่นแท้ก็ราคานิดนึงแล้วก็หายาก วงเล็บเวอร์ชันภาษาไทย ใครมีก็ถือว่าดีนะใครไม่มีก็แล้วไป เออ ถามว่าเกมเก่าอะพี่ทำไมมันลิงก์โหลดแล้วพี่เนี่ยเฮ้ย คุณไม่คิดจะอุดหนุนเกมแท้เลยเหรอ เออ ทุกวันนี้นี่ผม ยังอุตส่าห์หาซื้อแผ่นแท้มาเล่นนะ สมัยก่อนผมอาจจะเล่นแบบเถื่อนแต่ณปัจจุบันแผ่นแท้ต่อให้หายากขนาดไหนผมก็จะหามาเล่น ถือว่าเป็นการไถ่บาป เออในสมัยก่อนที่เราไม่รู้อะไร เพราะว่าเรายังเป็นเด็ก อืม โตมาก็ต้องแบบอุดหนุนเกมแท้นะครับ ผู้พัฒนาจะได้นำตังค์ที่เราอุดหนุนเขาไปพัฒนาเกมอื่นต่อเนาะก็มีเวอร์ชั่นภาษาไทยให้เราเล่น เออช่วยๆกันสนับสนุนเกมไทยครับไม่ใช่เกมไทยดิ ช่วยๆกันสนับสนุนเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์เนาะเออจะได้แบบ บ้านเราจะได้ มีเจ้าใหญ่ๆมาทำตลาด เอออันนี้ขอพูดเลย โอ้เข้าดิฟแบบสวยๆไงตามไม่ทันนะรอบสองแบบยาวๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อขอเข้าโค้งแบบดิฟระยะไกลหน่อยอืมยังสวยงาม โอเค ถือว่าเข้าได้อยู่นะ โค้งข้างหน้านี่มันก็ลำบากลำบาก อืม อยู่ยังได้อยู่ ตรงหน้านี่แบบมันโค้งหักศอกอ่ะมันมันต้องผ่อนอ่ะไม่ผ่อนนี่เล่นลำบาก โอ้โหไม่เป็นไรให้แซงไปก่อน มันก็ผ่อนเหมือนกันนั่นแหละรอนนี่อ่ะอืมใช่ไหม เอออาจจะไม่ตอบนะรอนนี่รอนนี่อาจจะเงียบขรึม เนื่องจากรอนนี่ก็เจ็บคอเหมือนกัน <laughs> เพราะคนภาคคนภาคเดียวกัน ประมาณนั้น อืม โอเค ตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่ ไม่ถือว่านาน อืม ไปครับ ใส่ในตัดฉีกก่อน เราจะเก็บในตัดไว้ยามฉุกเฉิน โอเคผ่านได้สบายไม่มีปัญหา ทางตรงแล้วใส่ไปเลย รถนี่มันชนละ แต่มันก็แบบรถมันแรงนะตามติดเราแบบไม่ปล่อยเลย โอเค เข้าดิฟแบบไม่มี slow motion อะไรทั้งนั้นแล้วก็ในตัดฉีกให้ไว โอเคก็จะวนรอบแล้วครับ ได้อยู่แล้วคิดว่า เออ ผ่อนเกียร์เบาๆ แต่รอนนี่ก็กัดเราไม่ปล่อยเช่นกัน อะไรวะเนี่ย คอยพุ่งครับ จังหวะนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยชนชนมีชนกันเกิดขึ้น ไอหมอนี่กัดไม่ปล่อยธรรมดาที่ไหนพยายามสโลเลย เราต้องได้เข้าเส้นชัยก่อน ตอนนี้แหละอืมใส่ไปเลย ฉีกแค่ไว เห็นไหมยังไงชัยชนะก็ต้องเป็นของเรา ใครจะเขี่ยใครลงถนนนะ โอเคผ่านไปแล้วแมตช์แรกต่อไปสปรินต์ จะเขี่ยเราได้จริงเปล่ารอนนี่ฮะ เออ เราที่แบบ number one ในการแข่งรถเลยนะเราบอกให้ เออ หลบซ้ายหน่อยขวาดีต้องพูดขวาไม่ใช่ซ้าย ทางข้างหน้านี่ต้องผ่อนไม่ผ่อนนี่ยากมันเป็นโค้ง อืมเบียดอย่างนี้เลยเหรอ เอาเรื่องเหมือนกันนะเราอะฮะ ยังไงอืมเบียดเบียดมาเบียดกลับไม่โกง ยังไงสิ โอเค ทางโค้งนี้ ค่อยโค้งครับ แล้วก็พุ่งไปเลย ถือว่าได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้แหละนาฬิกาทำงาน slow motion ถลายนิดหน่อยแล้วก็ในตัดพุ่งไปเลย อืม ไม่บอกหรอว่ามันมีรถแม่ กะจะเล่นมวยอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเหินเหิน โอ้โหเกือบเกือบเกือบดีนะ หลบได้ไม่งั้นนี่โดนทิ้งห่างแน่ อุ้ย ทำไมไม่หลบอ่ะ หมายถึงรถ ตรงข้ามอ่ะ โอเค ตอนนี้เสร็จทางโค้งเนี่ยนะเอ้ย แต่ว่านายมือใหม่นี่ เออทางโค้งใครเขาพาใส่ในตัดกัน เขาทางตรงเว้ยมันต้องอย่างนี้ดูไว้ นี่นี่โอ้ยโอ้โหรถเยอะจังเลย แล้วหลังเนี่ยให้ตายสิ ถือว่าได้อยู่ครับ แล้วมันจะมีบางคนถามว่า เอ้ยพี่ทำไมไม่ใช้ผาด จี ที อ่ะอะไรเงี้ยรถสุดท้าย มันต้องชนะไอ้ตัวนี้ก่อนอ่ามันถึงจะใช้ได้ผมใช้แน่นอน โอเค อืมโอ้โหรถรถเยอะมาก การแข่งไม่เท่าไหร่แต่รถมาจากไหนไม่รู้เยอะเยอะ โอเค ถือว่าเรายังนำอยู่ครับตอนนี้ ระยะไม่ทิ้งห่างมากอืมผ่อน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  เสียหลักนิดหน่อยเราใส่ในตัดพุ่งไปเลย อืม เกือบแล้ว เกือบได้กินไก่ โอเค ทางโค้งตรงหน้าครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนครับตรงนี้ เออ จริงอยากลงหมดภาพสวยนะมันลงไม่ได้ไม่รู้เป็นไร อืมลงปุ๊บเวอร์ชั่นภาษาไทยมันไม่มีเลย เหมือนมัน เขาเรียกอะไรมันแก้มาแล้วอ่ะ เออ ปรับภาพสวยขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แมตช์สองก็เป็นของเราครับสวยๆไปแมตช์สุดท้าย circuit กี่รอบดี อืม สองรอบตึงๆมาเลย เออ อ๋อเหมือนแมตช์แรกเพิ่มเติมคือวกกลับโอเค เหินฟ้าไปเลย เออ อืมแล้วก็ดิฟแบบไซโค้ง อืมค่อยๆผ่อนอืมโอ้ยทำไมมันเข้ายากจังวะ รูมันแคบไป หรือรถเราใหญ่เองอืมอะไรครับนี่ ไปเลย ถือยังตามอยู่นะ ทำเป็นเล่น อืม โอ้โหมันมันไปไกลแล้วอะ คิดว่าจะตามทันไหมท่านผู้ชม โอ้โหรถรถแบบ มีเบี่ยงเล็กน้อย อืมใส่ในตัสไปเลย ต้องตามทันแหละ คิดมาก โค้งหักมุมครับ ไม่ได้เอ้ย พยายามตามไม่ทันนะตอนนี้ ตอนนี้ไปไกลแล้วอะ ไม่น่าได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ลองดูก่อน มันต้องตามทันสิ ต้องรอบหนึ่ง บอทจะเก่งเมื่อมันนำหน้านะคิดง่ายๆ โอ้เกือบแล้วดีนะ ควบคุมรถได้ทัน โอเค ผ่อนครับอืมค่อยๆเบี่ยง ชิบอ่าได้อยู่ได้อยู่ มารอบแรก เราอ่อนให้มัน รอบสองเนี่ยของแท้เออ อะไรเราอ่ะเฮ้ยนำหมอ มารอบสอง เออ เหินฟ้า มาชนกับอะไรไม่รู้อ่ะในแมปเห็นอยู่ อุ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เข้าแบบผ่อนผ่อนโอเคได้อยู่ รอบสองขอขึ้นนำแล้วกัน ไปเลย Silver Life เออไม่รู้แหละเรียกมันดักอย่างนั้นอะ พุ่งแบบไม่มีโก้เก็บเป็นตัดก่อนแป๊บนึง อืม ตามติดชีวิตเราจังเลยเดี๋ยวเออ อืม โอเคได้อยู่ ไปครับตอนนี้ ทางตรง ต้องใส่แล้วไหม ต้องผ่อนระยะนี้ไม่ผ่อนไม่ได้เข้าโค้งแบบไม่มีเงื่อนไข สไลด์หนอนไงงงงงค่ะ ระยะห่างแบบนิดนึงเราก็ทำ ทิ้งห่างคืบหนึ่งนะตอนนี้ พยายามควบคุมรถให้ดี ความเร็วบางคนแบบไม่ชินกับความเร็วนะควบคุมรถยากเออดูผมไว้เออชอบแชบชอบแชบไหลขึ้นเลยลื่นบอกเลย ผ่อนครับโค้งนี้ไม่ได้ต้องผ่อน โอเค ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม เอออืมไปครับตอนนี้รอนนี่งงแล้วมันชนอะไรไม่รู้ผมใส่ในตัดไปก่อน โค้งสุดท้ายเขาจะใช้เขี่ยรอนนี่ลงจากถนนนั่นก็คือเราไปเลยเด้อ เออเรียบร้อยครับรอนนี่รถผมจัดการเรียบร้อย ได้เวลาเลือกแผ่นป้ายครับเออ กำจัดรอนนี่เรียบร้อย โอเคขอแสดงความยินดีคุณเลือกหมายป้ายสองอันจากรอนนี่ ขอได้รถเปล่านะ ปันหน้าอะไรดีเบอร์สามแล้วกัน ได้กลางกระบาดเพิ่มเบอร์สองล่ะ ได้กุญแจโอเคเจอกัน part หน้าครับ